ติดปีกให้ร้านค้าไปกับ TrueSmartMerchant เปิดร้านค้าบน TrueSmartMerchant ได้ง่ายๆ หากคุณมีบัญชี True Money อยู่แล้ว เพียงทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นแรกให้คุณเตรียมรูปเอกสารที่เกี่ยวกับร้านของคุณ เพื่อใช้ในการอัปโหลดไว้ให้พร้อม ได้แก่รูปบัตรประชาชน รูปเจ้าของร้านคู่กับบัตรประชาชน รูปหน้าสมุดบัญชีธนาคาร รูปร้านหรือโลโก้ร้าน และรูปสินค้า จากนั้นไปที่ App Store หรือ Play Store ตามอุปกรณ์ของคุณ แล้วดาวน์โหลดแอป TrueSmartMerchant กดเข้าแอป TrueSmartMerchant แล้วเลือกเปิดร้านใหม่กับ TrueSmartMerchant การเข้าแอปในครั้งแรกจะต้องใช้ True ไอ ดี หากคุณยังไม่มี True ไอ ดี คลิกสร้างบัญชี True ไอ ดี กรอกเบอร์มือถือและสร้างรหัสผ่านเข้า True ไอ ดี และกรอกรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียวที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส สมัคร True ไอ ดี เสร็จแล้วให้กดตกลง และกดเริ่มดำเนินการ เชื่อมบัญชี True Money กับ TrueSmartMerchant โดยการกรอกเบอร์มือถือ และเลขที่บัตรประชาชนที่คุณได้เปิดบัญชีไว้กับ True Money แล้วยืนยันด้วยรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว อ่านเงื่อนไขข้อตกลงด้านข้อมูล และกดอนุญาต คลิกเลือกประเภทร้านของคุณตามช่องทางการขาย จากนั้นกรอกข้อมูลเจ้าของร้าน และอัปโหลดรูปที่คุณได้เตรียมไว้ โดยแตะที่ไอคอน แล้วเลือกรูปใส่ตามหัวข้อ กรอกข้อมูลร้านค้า ปักหมุดที่ตั้ง และกรอกข้อมูลอื่นๆ เพื่อใช้ในการขาย อัปโหลดภาพร้านค้าและสินค้า แล้วกดยืนยันข้อมูล อ่านข้อตกลงด้านข้อมูลและกดยอมรับ ยืนยันด้วยรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว เพียงเท่านี้คุณก็สมัครเป็นร้านค้า TrueSmartMerchant ได้แล้ว พร้อมใช้งานแอปเบื้องต้นได้ทันที และจะใช้งานได้เต็มรูปแบบเมื่อได้รับการอนุมัติจากระบบ ทันทีที่การอนุมัติสำเร็จจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อยืนยันข้อมูล และคุณจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเมื่อผ่านการอนุมัติ จากนั้นคุณจะได้รับป้าย คิว อาร์ Code รับสแกนจ่าย พร้อมคู่มือการใช้งานแอป TrueSmartMerchant ส่งถึงร้านคุณ ปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ at TrueSmartMerchant TrueSmartMerchant ผู้ช่วยร้านค้ายุคใหม่